สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Deurf Dee Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำวิปครีมปลอมแบบเต็มกันนะคะ part ที่แล้วเราไม่ได้ทำให้ดูใช่ไหม อย่างแรกนั่นก็คือ แป้งค่ะ แป้งชนิดใดก็ได้ของของหนูใช้เป็น Baby Mine นะคะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ เออถูกแล้ว อันนี้ก็เป็นโลชั่นค่ะ เอาไว้ทำกับกับวิปครีม เอ้ยเป็นทำเป็นวิปครีมปลอมค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย นี่นะคะ ก็ต้องจัดจานก่อน เนี่ย แล้วเราก็ใส่แป้งลงไปเลยนะ อืม ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็ใส่โลชั่นลงไปอันที่สอง ก็ขออันนี้จะเอาแบบเหลวๆเช่นเดิม ก็ใส่ไปประมาณนี้ โอเค เราจะมาคนกันนะ ขอเวลาคนแป๊บหนึ่งนะคะ วางกล้องแป๊บ แป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะเรามาคนกันเลย หอมมากเลยอ่ะ อยากได้ให้ได้กลิ่นอ่ะ ขอคนกันก่อนนะ แป๊บนึง อ้าว ทำไมมันไม่เข้ากันอะแป๊บนึงนะคะ เฟล เดี๋ยวมัน มันโลชั่นน้อยเกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่โลชั่นเพิ่มกัน อ้าว เบี้ยว โอเค ในกล้องอาจจะดูเยอะนะ แต่ในนี้มันนิดเดียว แป๊บนึง ขอเวลาคนก่อน หอมมาก ขอคนก่อนนะ แป๊บนึง นี่ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ได้วิปครีมปลอมกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องคนให้แป้งที่ติดกับขอบอะเข้ากันก่อน เดี๋ยวแป๊บ โอเค ตอนนี้มาคนกันเลย ตอนนี้นะคะก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีเล่นน่ะเหรอ ก็เอาใส่ถุง แล้วก็ตัด เอ้ย อะไรอะ แล้วก็ตัดตูดมันอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ แล้วก็ตัดตูดมันแล้วก็บีบๆเล่นอ่ะ ก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย